เสียงอ่านหนังสือ ปฏิวัติยุคสมัยด้วยฟางเส้นเดียว อี พี สองศูนย์สี่ ผู้เขียนโดยมาซาโนบุ ฟูกุโอกะปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ผู้แปลโดยรสนาโตสิตระกูลปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ พิมพ์ครั้งแรกมีนาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ เป้าหมายสูงสุดของเกษตรกรรมไม่ใช่การเพาะปลูกพืชผล แต่คือการบ่มเพาะความสมบูรณ์แห่งความเป็นมนุษย์ บทที่สอง ตอนที่สี่ ปลูกข้าวในนาแห้ง เมื่อถึงต้นเดือนสิงหาคมต้นข้าวในที่นาของเพื่อนบ้านจะสูงเท่าเอว ในขณะที่ข้าวในนาของผมจะสูงเพียงครึ่งหนึ่งของเพื่อนบ้านเท่านั้น คนที่มาเยี่ยมชมในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมมักจะเกิดความสงสัยและถามว่า คุณฟูกุโอกะข้าวพวกนี้จะออกรวงได้แน่หรือครับ แน่นอน ผมตอบ ไม่ต้องเป็นกังวลเลยครับ ผมไม่พยายามที่จะปลูกข้าวที่ต้นโตเร็วและใบใหญ่ แต่พยายามให้ต้นมีขนาดย่อมและแข็งแรงมากที่สุดที่จะเป็นไปได้ พยายามให้ช่วงบนเล็กไม่บำรุงต้นข้าวมากเกินไป และปล่อยให้มันเติบโตตามลักษณะที่เป็นธรรมชาติของต้นข้าว โดยทั่วไปต้นข้าวสูงประมาณ สามถึงสี่ ฟุตจะให้ใบงามอุดมสมบูรณ์ และให้ความรู้สึกว่าจะให้เมล็ดมากแต่ที่จริงแล้วมันเพียงแต่ให้ใบและลำต้นที่แข็งแรงเท่านั้น ผลผลิตของแป้งจะมีสูงแต่ประสิทธิภาพต่ำ พลังงานส่วนใหญ่จะหมดไปกับการบำรุงให้ต้นเจริญเติบโตจึงไม่มีเหลือพอให้เก็บกักไว้ในเมล็ด ตัวอย่างเช่นต้นข้าวที่สูงเกินขนาด จะให้ฟางได้หนักประมาณ เก้าร้อย กิโลกรัม ส่วนผลผลิตข้าวจะได้เพียง สี่ร้อยห้าสิบถึงห้าร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ส่วนข้าวต้นเตี้ยที่ปลูกในนาของผม จะได้ฟางหนักประมาณ เก้าร้อย กิโลกรัม และผลผลิตข้าวประมาณ เก้าร้อย กิโลกรัมเช่นกัน ในบางปีที่การเพาะปลูกได้ผลดี ผลผลิตข้าวจากนาของผมจะได้ถึงประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย กิโลกรัม ซึ่งแสดงว่าผลผลิตข้าวที่ได้มีน้ำหนักมากกว่าฟางถึงร้อยละยี่สิบ ต้นข้าวที่ปลูกในนาแห้งจะไม่สูงมากนักแสงอาทิตย์จะส่องถึงโคนต้นและใบที่อยู่ต่ำสุด ขนาดใบกว้างหนึ่งตารางนิ้วก็เพียงพอที่จะให้เมล็ดข้าวหกเมล็ด ใบเล็กๆเพียง สามถึงสี่ ใบก็เพียงพอที่จะให้เมล็ดข้าวเป็นร้อยเมล็ด ผมหว่านเมล็ดข้าวค่อนข้างหนา ซึ่งให้ผลผลิตราวต้นละ สองร้อยห้าถึงสามร้อย รวงต่อพื้นที่ประมาณหนึ่งตารางเมตร จากต้นแม่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ต้น ถ้าคุณมีต้นข้าวมากและไม่พยายามปลูกให้ต้นใหญ่คุณจะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้มากขึ้น การปลูกข้าวสาลี ข้าวไร ข้าวบักวีด ข้าวโอ๊ตและข้าวมิลเล็ตรวมทั้งธัญพืชอื่นๆก็เป็นเช่นเดียวกัน วิธีโดยทั่วไปมักจะเก็บกักน้ำไว้ในนาข้าวสูงหลายนิ้วตลอดฤดูการเพาะปลูก เกษตรกรปลูกข้าวในที่น้ำท่วมขังเป็นเวลาหลายศตวรรษ จนกระทั่งคนส่วนใหญ่เชื่อว่าไม่มีการปลูกข้าวด้วยวิธีอื่นอีกแล้ว ข้าวนาลุ่มนานาพันธุ์จะแข็งแรงเมื่อปลูกในที่นาที่น้ำท่วมขัง แต่การปลูกวิธีนี้ไม่เป็นผลดีต่อต้นข้าว ต้นข้าวจะเติบโตได้ดีที่สุดเมื่อมีน้ำอยู่ในดินในระหว่างร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของจุดอิ่มตัวของดินในการรับน้ำ เมื่อไม่ปล่อยให้น้ำท่วมขังต้นข้าวจะมีรากแข็งแรงและจะสามารถสู้กับการรุกรานของเชื้อโรคและแมลง เหตุผลหลักในการปลูกข้าวในที่น้ำท่วมขังก็เพื่อควบคุมวัชพืช โดยการจัดสภาพแวดล้อมที่เปิดโอกาสให้วัชพืชเพียงไม่กี่ชนิดสามารถมีชีวิตรอดอยู่ได้ แต่กระนั้นก็ยังต้องอาศัยการถอนด้วยมือหรือเครื่องมือในการไถกลบ วิธีแบบพื้นบ้านเป็นนี้เป็นงานที่กินเวลาและทำให้ปวดหลัง ซึ่งเป็นงานที่ต้องทำแล้วทำเล่าหลายครั้งหลายหนในทุกฤดูกาลเพาะปลูก ในเดือนมิถุนายนอันเป็นหน้ามรสุม ผมจะปล่อยให้น้ำท่วมขังในนาประมาณหนึ่งอาทิตย์ มีวัชพืชเพียงไม่กี่ชนิดที่สามารถมีชีวิตรอดอยู่ได้ แม้ไม่มีออกซิเจนในช่วงเวลาสั้นๆ พืชคลุมดินก็พลอยเหี่ยวเฉาและกลายเป็นสีเหลืองไปด้วย นี่ไม่ใช่ความคิดที่จะกำจัดพืชคลุมดินเพียงแต่ทำให้มันอ่อนแอลง และเปิดโอกาสให้ต้นกล้าเติบโตอย่างรากมั่นคง จากนั้นปล่อยน้ำออกให้เร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้เมื่อต้นกล้าแข็งแรงพอ พืชคลุมดินพวกนี้จะฟื้นตัวขึ้นใหม่และแพร่ขยายไปคลุมพื้นที่นาอีกครั้ง ภายใต้ต้นข้าวที่โตขึ้นหลังจากนั้นผมก็แทบไม่ทำอะไรเลยเกี่ยวกับระบบน้ำ ช่วงครึ่งแรกของฤดูผมจะไม่ให้น้ำเลยแม้ในปีที่มีฝนตกน้อยมาก เพราะดินที่อยู่ใต้ชั้นฟางและพืชคลุมดินก็ยังคงมีความชุ่มชื้น พอถึงเดือนสิงหาคมผมจะปล่อยน้ำเข้านาเล็กน้อยเป็นครั้งคราว แต่ไม่ปล่อยให้น้ำท่วมขังหากคุณเอาต้นข้าวจากนาของผมไปให้เกษตรกรดู เขาก็จะรู้ได้ทันทีว่ามันมีลักษณะของต้นข้าวอย่างที่ควรจะเป็นและยังมีรูปทรงที่เหมาะสมที่สุด เขารู้อีกว่าเมล็ดข้าวนั้นงอกขึ้นมาตามธรรมชาติและไม่ใช่การปักดำ ต้นข้าวนั้นไม่ได้เติบโตขึ้นมาในที่ที่มีน้ำมาก อีกทั้งยังไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมี เกษตรกรคนไหนก็ได้สามารถบอกสิ่งเหล่านี้ จากการมองดูรูปทรงโดยรวมของต้นข้าว รูปทรงของรากและระยะห่างของข้อที่ลำต้น หากคุณรู้จักรูปทรงที่เป็นเลิศก็มาถึงเรื่องว่า จะมีวิธีปลูกพืชให้มีรูปทรงเช่นนั้นภายใต้เงื่อนไขเฉพาะของที่นาของคุณได้อย่างไร ผมไม่เห็นด้วยกับความคิดของศาสตราจารย์มัตสึชิมะ ที่ว่าต้นข้าวที่ดีที่สุดนั้นใบที่สี่นับจากยอดจะเป็นใบยาวที่สุด บางครั้งใบที่สองหรือสามยาวที่สุดแต่ได้ผลที่ดีที่สุดเช่นกัน ถ้าควบคุมการเจริญเติบโตของต้นข้าวขณะที่ยังเล็กอยู่ ใบบนสุดหรือใบที่สองมักจะยาวที่สุดแต่ปริมาณผลผลิตก็ยังคงสูงอยู่เช่นเดิม ทฤษฎีของศาสตราจารย์มัชชิมัชชามาจากการทดลองปลูกข้าวที่อ่อนแอในแปลงเพาะ และใช้ปุ๋ยช่วยหลังจากนั้นก็นำมาปักดำ ในอีกด้านหนึ่งข้าวของผมปลูกตามวงจรชีวิตของต้นข้าวตามธรรมชาติ เหมือนกับว่ามันเติบโตของมันเอง ผมรอคอยอย่างอดทนให้ต้นข้าวเติบโตและสุกเต็มที่ตามวิถีทางของมันเอง หลายปีมานี้ผมลองปลูกข้าวเหนียวพันธุ์เดิมจากทางภาคใต้แต่ละเมล็ดที่หว่านในฤดูใบไม้ร่วง จะงอกเป็นต้นโดยเฉลี่ย สิบสอง รวงและให้เมล็ดถึงรวงละ สองร้อยห้าสิบ เมล็ดจากข้าวพันธุ์นี้ ผมเชื่อว่าสักวันหนึ่งผมจะสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ใกล้เคียงกับปริมาณ ซึ่งคำนวณกันว่าเป็นขีดสูงสุดเท่าที่พลังงานแสงอาทิตย์ในท้องนาจะสามารถผลิตได้ที่นี่ บางแปลงของผมได้ผลผลิตจากข้าวพันธุ์นี้ถึงประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลกรัมต่อที่ดินประมาณครึ่งไร่ เมื่อมองจากสายตาที่ลังเลสงสัยของนักเทคนิค วิธีการปลูกข้าวของผมอาจกล่าวได้ว่าเป็นเรื่องระยะสั้นหรือผลชั่วคราว พวกเขาอาจจะพูดว่าหากการทดลองนี้กินเวลาต่อเนื่องยาวนานขึ้นปัญหาบางอย่างจะต้องปรากฏขึ้นอย่างไม่ต้องสงสัย แต่ผมได้ปลูกข้าวด้วยวิธีเช่นนี้มากกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว ผลผลิตเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องและดินก็อุดมสมบูรณ์ขึ้นทุกปี ผมเฝ้าสงสัยว่าเหตุไฉนปรัชญาของผู้คนจึงได้หมุนเร็วเสียยิ่งกว่าการแปรเปลี่ยนของฤดูกาล ธรรมชาติไม่ได้เปลี่ยนแปลงแม้ว่าวิธีการมองดูธรรมชาติจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากมายจากยุคหนึ่งสู่ยุคหนึ่ง